เนี่ยครับ อุบัติเหตุเกิดจากโค้งไม่รับเยอะมาก แต่ถามว่าอุบัติเหตุโค้งไม่รับเนี่ย ผมไปแก้ไขได้ไหมแก้ไม่ได้ แขวงการทางแก้ไขได้ไหม ใช้ตังค์นะ นะครับก็เลยมาคุยกันก่อนว่า เนี่ยมันอันตรายทั้งสองอันเนี่ยล้อผ่านหน้าโรงพัก นะครับ ถ้าดังตึ้งตึ้งมาผมก็โดดขึ้นฟุตบาทอย่างเดียวเสียว นะครับ
ห่วงเลย
นะครับ ขนขี้ยางนะครับ
อีกอย่างที่หอ
ขนขี้ยางไหมมีขนขี้ยางอ่า
ที่หอ
ขนขี้ยางทำยังไงบ้างครับ
อืม
อันนี้เราต่างหาก
ขี้ยาง
เรื่องการขนขี้ยาง
มีรางน้ำมีอยู่ครับถังน้ำรางน้ำถังน้ำก็มี
มีอะไรนะ มีกี่คัน นี่มีกี่คัน
มีสองพ่วง
มีสองพ่วง มีสองพ่วง แล้วมีหมดทั้งสองพ่วงไหม
ยังครับยังต่ออยู่
ของ
ผมมีมีถังหมด
อ้าวถังรองรับน้ำ
ถังรอง มีครับ
นี่ไง
มีรถแค่นี้เหรอมีรถยางแค่นี้เหรอผ่านนะ
ของของปราณทวี
สี่
มันผ่านสี่สายครับเพราะว่า
ครับทำหนังสือไป
รถชมพี
ส่วนมากจะเป็นรถรถทาง
อันนี้รถอะไร
รถ
อันนี้บรรทุกทรายค่ะ
ทรายครับ
อ๋อสายสาย
ท่าทรายทรายชาติ
ปราณทวีก็ทำหนังสือไป
ส่วนมากจะเป็นรถทาง เขตอำเภออื่นนะครับวิ่งมา
อืม
อ่าเดี๋ยวจำ ลงอ่ะ
จ้ะ
ว่า
จากคนคลองหลวงมาจาก
จาก
ธรรมดาปรับก็ปรับไปถ้าทำไม่ทันของธรรมดาสี่ร้อยห้าร้อยธรรมดาไม่ใช่
มันไม่ธรรมดาพี่พี่ธรรมดาพี่
ไม่ใช่ปรับครั้งเดียวนะครับ
พี่เสียค่าปรับธรรมดาพี่แต่พี่รู้ไหมว่าของพี่เนี่ยสร้างความเสียหายให้คนเยอะมาก
แต่มันทำไม่ทันนะ
นะครับสร้างความคือคือจริงๆเรื่องนี้จริงๆ
มันต้องรอคิวรอเป็นเดือน
เหมือน
ไม่ใครเคยรวยหาอยากได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันเป็นคำพูดของเหมือนคนบางคนที่พูดคำนี้
เพราะถ้ารวยไม่ซื้อรถหรอกครับ ใช่ถูกต้องถ้ารวยเขาไม่ซื้อรถหรอกครับเพราะคนรวยเขา
ไม่ใช่มันมีบางคนที่ที่เขา
เขาค่าหุ้นดีกว่าครับ
คนบางคน
บอกว่า กูรวยไม่เกี่ยวกับใครก็เหมือนกันกับพี่ที่ว่ากูเสียค่าไม่มีปัญหาแต่ คนที่เขาประสบเหตุ คนที่เขาประสบเหตุก็ยังไงก็ต้องรบกวนนะครับไม่อยากเสียไม่อยากปรับ คือหนึ่งไม่อยากปรับท่าน สองที่สำคัญที่สองที่เรียกมาประชุมตรงนี้ นะครับ ไม่อยากเห็นอุบัติเหตุไม่อยากเห็นความสูญเสีย นะครับ พี่ขับรถไปเนี่ยถ้าพี่ขับรถไปแล้ววันหนึ่งพี่เบรกไม่เข้าเนี่ย พี่แตะเบรกแล้วมันไม่หยุดเนี่ย เข้าใจไหมเข้าใจไหมคำว่าแตะเบรกแล้วมันไม่หยุดเนี่ย ถามว่าผมไม่เคยประสบถ้าผมไม่เคยประสบผมไม่พูดหรอกผมประสบมา ผมประสบมาหน้าหน้าโรงเรียนไอ้ เอ่อหนองหิ่งอ่ะ เห็นไหมมันมี ถ้าฝืนมันก็จะชน ใช่ไหมเราก็ห่างนิดนึงเอาตูดฟาดเสาให้มันหยุด พอตูดฟาดเสาปุ๊บ มาอีกคันนึงก็ล่อตูดผมอีก ผมโดนไปสอง ดอก ไปถามว่าผมผิดไหมผมไม่ได้ผิดแต่ผมเอาตังค์เขาไหมไม่เป็นไรผมให้ ประกันชั้นหนึ่งซ่อมของที่ต่างคนต่างซ่อมไป